สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้น้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์นะครับ เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
พี่จ๋า พี่ สัญญาปีนี
แก้วรอพี่เพลงแก้วรอพี่
้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่ แพงหรือ พี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ๋า พี่แถวย่านบ้านนี้เขา ว่าแก้วได้ ไม่ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจ ไว้ วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ๋า พี่ส่วนตัวแก้วนี้พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
ยังไงท่านผู้ชม โอ้โห น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ ซึ้งกินใจแล้วก็เพราะเลยนะฮะท่านผู้ชม เออเขาร้องเพลงนี้ดีนะครับ นี่ดูช่อง Star Variety เนี่ยเสียงชัดแน่นอนครับ คือเขาร้องได้เสียงใสนะ
พี่จ๋า พี่ส่วนตัวแก้วนี้
ร้องเสียงดีครับท่านผู้ชม
พี่ไม่
ถือว่าเสียงดีนะ
ต้อง ห่ วง จะไม่ขอ
ภาพจะไม่ค่อยชัดนะเพราะซูมไกลมาก
มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมาแต่งงาน
รอดไปหนึ่งเพลงเดี๋ยวอีกหนึ่งเพล ง
วันนี้ช่วงตั้งสังกะสีนะครับ ก็จะได้ฟังน้องอิงร้องเพลงเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งสังกะสีอยู่ครับ
นี่ ยังมีอีกยังมีอีกขณะที่ตั้งสังกะสีรอดหนึ่งเพลงเดี๋ยวอีกต่ออีกหนึ่งเพลงเอาในช่วงโอกาสนี้นะครับพี่เบนขออนุญาตเปิดไฟก่อน
โอ้ยแจ๋วเลย ได้ได้ได้ฟังเพลงยาวเลย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Star Variety Channel ด้วยนะครับ
แล้วขออนุญาตเปิดไฟก่อน อ่ะ เอาคราวนี้ ขอความร่วมมือด้วยวันที่นี่